<laughs> ก็เป็นนิมิตฝันฝันในคืนวันจันทร์ หลังจากที่โทรหาเอ้ยนาง
อืม
ในคืนนั้นโหว่า รถเสียนี่ล่ะ <laughs> แล้วจากนั้นก็ก็อ่าก็มา
อืม
อธิษฐานล่ะกะ นอนคือปกตินี่ล่ะ
อืม
ก็บ่ฮู้ก็ก็บ่ฮู้มือบ่ฮู้เมื่อว่าเวลาเท่าใดดอก แต่ว่าในฝันน่ะมันเหมือนกับว่าฝันว่าเป็นไปสถานที่แห่งหนึ่ง ไปสี่คน สี่คนเหมือนกับว่าเขาสิเป็นการเป็นงานจัดอีกอย่างสักอย่างหนึ่งนี่แหละก็ไป มันเหมือนกับว่ามีคน เขาก็คุยกันอยู่ไปหอสถานที่เขาก็คุยกันอยู่ว่า สถานที่น่ะเป็นดินที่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 ซื้อไว้ที่โบสถ์ซื้อไว้คือคือสถานที่แห่งนี้ ที่ที่เฮามานั่งนมัสการกันในค่ำค่ำคืนนี่ล่ะ
อืม
อ่าก็มี มันเหมือนกับว่ามีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งก็สูงสองสามเมตร
อันนี้เป็นต้นบก
ก็มีมีผู้ชายใส่ชุดขาว อ่าล้อมรอบต้นไม้นั่นอยู่ ต้นไม้น่ะก็สิ ก็สิว่าผลไม้ก็บ่แม่นสิว่าดอกไม้ก็บ่แม่นเนาะมันเป็นสีเหลืองเต็มต้น ทั้งลุ่มนี่เขาก็สิเผาเหมือนเหมือนสิเป็นหม้องเขาเผากำยานเผา เครื่องหอมหรือว่าเผา
เครื่องถวายบูชา
เออ เขาก็เผาในในในความรู้สึกก็สัมผัสได้ดอกมันมันเป็นกลิ่นหอมเนาะ
อืม
เออก็มีผู้ชายผู้หนึ่งอะแต่งตัวก็โหเออ ก็ดูลักษณะก็มีสง่าราศีก็โมเหมือนกับว่า
อืม
อ่า ดูดีหน่อยอุสิเป็นหัวหน้าหรือผู้นำอ่า
อืม
ในผู้ชายอีกประมาณเป็นสิบกว่าพู้นล่ะ
อืม
อยู่รอบทั้งใน
อืม
รอบนอกก็สิคนมากมายคือกัน แต่ว่าแต่งตัวหาแต่งตัวก็ธรรมดา
อืม
ผู้หญิงผู้ชายนี่ล่ะ เขาก็ไปนั่งแต้มน้ำเขาคือกันเขาก็นั่งกันเฮียงกันเนี่ยสี่คน สี่คน ระบาดนี่ เขาก็เลยเริ่มเขาบอกว่า สิพานมัสการพระเจ้า ร้องเพลงแล้วว่าภาษาสวรรค์นี่ล่ะ โดยผู้ชายผู้นั้นก็ ลุกขึ้นแล้วก็ก็ ก็ก็อธิษฐาน แต่เป็นภาษาที่ถ้าเป็นไผเฮาก็บ่ฮู้เรื่องดอกนะ เหมือนเหมือนเป็นภาษาอังกฤษก็บ่แม่น แต่เฮาก็สามารถที่เข้าใจได้ในภาษาน่ะ เพราะอ่าผู้ชายคนนั้นอ่า อธิษฐานก็มีเสียงแบบว่า นมัสการร้องเพลง มันเครื่องดนตรีหยังก็บ่มีนะซ่าเฮาไปเบิ่งมันก็บ่มีหยังหวักห้ามก็มีแต่ว่าหัวเสียงน่ะมันมาแต่ไส มันมาถูกทิศ มาทั้งฟ้าก็มีสินะมาทั้งพื้นดินก็มีถูกซอกถูกมุม
อืม อืม
มันเหมือนกับเครื่องดนตรีมาเสียงนมัสการมาเสียงคน
อืม
มากมายร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า
อืม
แล้วก็เสียงเขานำอ่าอธิษฐานภาษาแปลกๆนี่ภาษาที่เฮาเอิ้นภาษาแปลกหรือภาษาสวรรค์นี่ล่ะ
อืม อืม
ดังกระหึ่มทั่วบริเวณทั่วพื้นพื้นอ่าแผ่นดินนั่น
ว้าว อืม
แผ่นดินก็เป็นที่โล่งมีแค่ต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งนั่นล่ะ
อืม
นมัสการก็หึมอยู่เฮาอะก็นมัสการตบมือไปนำเขา
อืม
ทั้งที่เฮาอะในฝันก็บ่ฮู้ว่าเป็นภาษาหยังแต่เฮาก็สามารถสื่อสารเข้าใจกันได้
อืม
เพราะว่าเหมือนเหมือนกับว่าเฮาอันแบบว่า รับรู้ในถ้อยคำนั้น
อืม
เข้าใจในถ้อยคำนั้นจั่งซี้นะ
อืม
อ่าเสียงก็นมัสการมาถูกทิศถูกทางก็ยังคงดังกระหึ่มงึมจนว่าบ่ได้ยินหูออกหูเข้าพู้นล่ะ
อืม
จากนั้นผู้ชายคนนั้นน่ะก็ไปเก็บเอาดอกไม้มา
อืม
สิว่าดอกไม้หรือหยังมันก็เบิ่งคล้ายๆคือดอกดาวเรืองนี่ล่ะเก็บมาให้อ่าเฮาสี่คนที่ไปนั่งค่ะ
อืม
เพิ่นก็บอกเพิ่นก็ย่างเข้ามาหาเพิ่นก็บอกว่าเอาอธิษฐานแบบเป็นภาษาแปลกๆแล้วเพิ่นก็เว้ากับเฮาว่าให้ใส่แบบไอ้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 เขาเอิ้นอิหยังอิหยังก็เขาเอิ้นไฟวิญญาณค่ะ
ให้เพ่ง
ให้เพ่ง
ให้ใช้จิตวิญญาณ
เออจิตวิญญาณแล้วก็เปิดตาฝ่ายวิญญาณเฮาเพ่งมองในสิ่งที่เรายื่นให้ก็คือดอกไม้ค่ะดอกไม้เฮาเบิ่งมันก็เป็นแค่สีเหลืองทองธรรมดานะ
อืม อืม
ให้เพ่งแล้วก็เบิ่งในต้นไม้นะต้นนั้นนำแล้วสีไปเทิงต้นไม้นะให้เบิ่งนำให้จ้องมองเออทั้งทั้งดอกไม้ในมือทั้งต้นไม้นะสินะ
ให้จ้องมองว่างั้นเถอะ อืม
เออแล้วก็ย่างครับย่างไปยืนอยู่จุดเก่าแล้วก็อธิษฐานเว้าไปหาภาษาแปลกก็ยังก็หึมหึมจากหาก็บ่เพราะว่าบ่ทันได้โดนน่ะนะเอ้ยนางต้นไม้นั่นที่เฮาเบิ่งมันต้นไม้เอามาตั้งไว้ซื่อๆบ่มีชีวิตชีวาอิหยังอะนะมันก็เหมือนมีชีวิตชีวาอะนะดอกไม้ที่เฮาเห็นว่าเออมันแค่ดอกไม้นำต้นน่ะมันก็เริ่มมีประกายระยิบระยับแต่สิว่าต้นคริสต์มาสมันก็บ่แม่นหั้นน่ะเหมือนไฟกระพริบหันมันน้อยอันนี้มันใหญ่อะนะเออนาง
อืม อืม อืม
มันแสงมันขึ้นสิเหมือนว่าทองคำมันมันทองคำส่องแสงแบบเหรียญไฟหล่อไฟประมาณนี้ค่ะวิบวับวิบวับวิบวับต้นไม้ก็เหมือนมีชีวิตน่ะนะ
อืม อืมๆ
เออขยับเขยื้อนแบบมันก็คอยสูงขึ้นสูงขึ้นเหมือนเหมือนกับว่าเติบโตจั่งใดอะแล้วก็เออสูงขึ้นสูงขึ้นจังซี้นะหมู่คำเบิ่งเบิ่งต้นไม้แล้วก็มาเบิ่งดอกไม้ในมือดอกไม้ในมือก็เป็นทองคำคือกันน่ะสินะเออนะเออ
ๆ อืม ๆ อือๆๆ อืม อืม
แนมต้นไม้แล้วก็แนมดอกไม้อยู่จังสันนะดอกไม้
อ๋ออืมๆๆๆ
เออมันก็ค่อยสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น
อืม
สูงขึ้นต้นไม้นะมันก็เป็นสีทองคือทองคำนี่ล่ะ
อืม
ทองคำวัดต้นฮะ
เออ
เป็นแสงเป็นลำขึ้นจนแยกแยะบ่ออกว่า
ว่าต้นไม้หรือแสง
มีใบหรือบ่ประมาณนี้นะเออนางเพราะว่ามันสิเป็นทองเบิด
อืมอือๆๆ อือๆๆ
นี่ปั๊บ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 สูงขึ้นสูงขึ้นคำอธิษฐานคำสวดภาษาแปลกๆอีหยังก็ยังนมัสการก็ยังกระหึ่มกระหึ่มกระหึ่มดังอยู่จังสันนะ
อืมๆ อืม อืม
จนบ่ฮู้ว่าต้นสายปลายเสียงมันมาแต่ไส
อืม
แต่ว่าข้างล่างพื้นดินเฮาก็ยังคงนมัสการแล้วก็ภาษาแปลกๆอยู่คือเก่า
อืม
ต้นไม้ก็สูงสูงขึ้นจนมันเหมือนกับว่า ทองคำแท่งอะแล้วมันว่าลำแสงที่มันขึ้นน่ะ
อืม
มันสูงบ่สูงจนเฮาเริ่มแงนข้อตั้งขึ้นไปจังซี่นะแล้วมีคนคือผัวใหญ่นั้นมีสีไฟแล้วเพิ่นมาเพิ่นว่า อุ้ยเพิ่นว่า อ่านต้นไม้ทองคำเพิ่นว่า <laughs> จะไปถวายวัดใดเพิ่น <laughs> ถวายวัดใดเนาะเพิ่นว่า อัน เพิ่นก็แนะนำเออมีเท่านั้นวัดเท่านี้วัดเพิ่นว่านะ <laughs> ผู้ชายคนนั้นก็เลยหันมาว่า บ่ได้เอาไปถวายวัดหรือพระองค์ใดทั้งสิ้นสิถวายพระเจ้าเพราะว่าต้นไม้ทองคำนี่จะเหมือนคำอธิษฐานสิส่งขึ้นไปหาพระเจ้า
ว้าว
ไปลำแสงขึ้นไปเลยแบบว่า ถ้าเป็นคำอธิษฐานเล็กๆน้อยๆนี่มันบ่สิบ่สามารถสิส่งขึ้นไปถึงพระเจ้าได้
อืม
แต่นี่มันเป็นคำอธิษฐานจากคนมากมาย
อืม
เป็นคำนมัสการเป็นคำอ่าภาษาสวรรค์ที่อยู่ทั้งแผ่นดินโลกแล้วก็อยู่บนสวรรค์ที่เหมือนกับว่า ทูตสวรรค์ก็มานมัสการพระเจ้ารวมกับเฮา
อืม
อ่าส่งคำอธิษฐานขึ้นไปมันเหมือนกับว่าต้นไม้ทองคำนี่สิเป็น อ่าสิ่งที่เฮาสิส่งคำอธิษฐานขึ้นไปถึงพระเจ้าได้สินะ
อืม
มันเป็นแสงสว่างสูงสูงสูงขึ้นจนเฮาบ่ฮู้ว่าเหนี่ยวมันปลายมันอยู่หม้องใดสินะนะ
อืม
มันเป็นต้นไม้ที่ในฝันน่ะมันงาม
อืม
งามงามขนาดจนเฮาบ่ฮู้ว่า ไผสิโชคดีคือเฮาแน่ สิมาเห็นจังซี่แล้วก็ได้มานมัสการ
เออ อืม
ท่ามกลางผู้คนมากมายที่ เฮาบ่ฮู้จัก แล้วก็เห็นการอาจารย์มากมายสินะเออนะ
อืม
ดอกไม้เฮาก็ได้ เพราะว่าผู้ชายคนนั้นเก็บจากต้นไม้เฮาถือผู้ละดอกละดอกจังซี่นะ
อืม อืมอืม
เจ้าว่าในในฝันก็บ่ฮู้ว่ามันหมายความว่าจังใดจังซี่นะแต่เป็นฝันที่ดี
อืม อืมอืม
ในในค่ำคืนน่ะรู้สึกว่า อยากโทรไปเว้าแต่แต่มันก็ดึกอะนะผมเมื่อขึ้นมามัน
คือตื่นขึ้นมาแล้วอยากโทรเดี๋ยวนั้นเลยใช่ไหม
ตีหนึ่งตีสองเออ เหมือนกับว่าเอ้ยอยากโทรไปไปเว้า ว่าอีโดนแล้วมันเหมือนกับว่า
สิจืดจาง
มันสิจืดจางมันก็ห่างหอนนะสินะก็อยาก
เออ
ก็จักไปเล่าข้ามพยานให้พี่นางให้พอให้คุณเองได้ได้จักในสิ่งที่เองพอมาสดๆร้อนๆสินะ
อืม
พยายามตีความหมายอยู่ตีไปแต่เองมันก็บ่คักใจ
อืม
ก็อยากให้ทุกคนนั่นได้ได้ได้มาแปลความหมายความฝันนี่ว่ามันหมายความว่าจังไดพระเจ้า บอกอิหยังจั่งซี้นะ
อืมอืม
เพราะเฮาก็อ่าบ่สามารถสิตีไปแต่แต่แต่คนเดียวบ่ได้ก็อยากให้พี่น้องทุกคนได้ได้มาแปลความฝันนี่ซอยกันนะว่า
อือฮึ อืมอืม
เออ มันก็จริงอยู่ในความฝันแม่ตุ้ยในความคิดก็ก็คิดอยู่ว่านี่เป็นการที่ว่า พระเจ้านำให้เฮามานมัสการนี่ก็เหมือนว่าเฮาปั๊บขึ้นในแต่ตอนนั้นว่าอยาก
มันพูดขึ้นมาแม่นบ่มันพูดขึ้นมาเลย
พูดขึ้นมาเลยว่า ให้ไปนมัสการอยู่ที่ดินที่ที่
แปลงใหม่
เอ่อแปลงใหม่ที่ซื้อไว้นี่
โอ้โฮนี่มันตรงกันนะพี่น้อง
อ้อมันเหมือนกับว่า
เออ
มันสิพูดขึ้นมาเลย จน นอนบ่หลับตีไปตีมาคิดไปคิดมาก็นอนบ่หลับสินะจนผัวว่า
เออ
บ่นอนบ่ว่าสิไปเว้าให้ผัวฟังเขาก็บ่เข้าใจในสิ่งที่เฮา
อืม
เข้าใจจังซี่นะ
อือฮึ
มันก็เปล่าประโยชน์ที่สิไปเล่าให้เขาฟังจังซี่นะ
อะฮะ
ก็เลยบอกเขาว่าฝัน ฝันอิหยังฝันเห็นพระเจ้า ก็เลยว่า
<laughs>
แต่ว่า จักสิปรึกษาเว้าให้ไผฟังดอกเพราะว่ามันดึกแล้วผัวว่าเก็บไว้เว้ามื้ออื่น
อืมๆ <laughs>
มันก็เหมือนว่าโอ๊ยมันนอนโน่นมันอยากเว้าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้จังซี่นะแต่ก็เหมือนกับว่า
เออๆ
มีเสียงหนึ่งว่า รอก่อน <laughs> สิสินะ
อืม
อ่าตื่นขึ้นจังจังเว้าจังสิก็เหมือนกับว่าอยากมื้อนั้นก็โทรไปหาเอื้อยนางคือกัน
เออ แล้วก็บ่ได้เว้าอีก <laughs>
บ่ทันได้เว้าเขาก็มาส่งอาหารเพิ่น เออเพิ่นก็สิกินข้าวหรืออิหยังเพิ่นสินะเพิ่นก็ว่าเขาอีที่แรกเพิ่นก็ทะเพิ่นก็เว้าอยู่ว่าอ่ามา
เออ เออ
อิหยังก็เว้าให้ฟังแหน่โอ้ยบ่เว้าแล้วเนาะเอาเว้ามื้ออื่นเออ
เออ แบบมันเหลือเวลานิดเดียวเอื้อยก็สิเข้าอธิกลุ่มอธิษฐานแต่ว่าเออ
เออ เออนั่นล่ะนั่นล่ะอ่ะ
อืม
ก็เลย เออ ก็เลยบ่บ่เว้าบ่เว้าบ่ทันเว้าความฝันให้ฟังเพิ่นเพิ่นถามเรื่องความฝันนี่ล่ะ
อือ
ก็เลยบ่เว้า เพราะว่าดูรู้สึกว่าเวลาเพิ่นจำกัดหั้นนะมันเหมือนกับว่า
อืมๆๆ
รอ
อืม
มันเหมือนกับว่าเสียงว่ารอรอมันสิดัง
อืมพระเจ้าคงจะให้ได้มาเปิดเผยกับพี่น้องทุกคนเนาะ
อยู่สินะ เออ เออ
จะได้รับรู้พร้อมกันเนาะ
แต่ว่า โทรหาเอื้อยนางมื้อนี้เพิ่นก็ว่า สิเว้าให้เพิ่นฟังนี่ล่ะถ้าให้เพิ่นมาคือคือสิบ่อันนี้ดอก มันอยากเว้ามันอยากอิหยังจังซี้นะก็เลย
อืม
เว้าความฝันอิหยังให้ฟังแล้วก็เลยเกริ่นๆเหมือนกับว่าแยบๆเบิ่งว่า พระเจ้าสินำคือกันบ่ว่าให้มานมัสการอยู่หม้องนี้หั้นนะ
เออ แล้วพระเจ้าก็นำเหมือนกันพี่น้อง
<laughs>
นางตั้งแต่เช้าแล้วตื่นขึ้นมานึกถึงเลยว่าวันนี้อยากมานมัสการที่นี่
เออ
แล้วก็ ไอ้โทรไปหาน้องออมก่อนเลยนัดน้องออมก่อนตั้งแต่เช้าแล้วตั้งแต่ก่อนมาไม่รู้เช้าหรือเท่าไหร่นี่แหละก่อนที่จะมารู้จักความฝันน้องตุ้ยด้วยนัดน้องออมมาเรียบร้อยก็เลยรู้สึกว่าพระเจ้านำเหมือนกันนะ
เออ เออ อืม อืม
และเรามาวันนี้ก็เป็นการทรงนำของพระเจ้าแล้วนางก็ฝันวันก่อนเดี๋ยวเล่าให้ฟังที่ว่าเก็บดอกไม้อ่ะ
อืม
หลายวันก่อนนางฝันว่านางเก็บดอกไม้ ดอกไม้ก็ไม่เหมือนดอกไม้ในโลกนี้
อืม
มันเป็นดอกไม้ที่เราไม่เคยเห็นไม่รู้ชื่อด้วย
เออ
มันอยู่ในสวนดอกไม้แล้วเราก็เก็บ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 มาใส่มือไว้ มันก็จะมีบางดอกที่มันเป็นดอกแข็งแรง
อืม
มันมีหลากหลายแบบไง บางดอกก็เป็นก้านยาวๆเรียวๆเล็กๆ แต่ดอกสวยนะ พอเราเก็บมาเนี่ย มันก็โค้งลง
<chuckles>
อย่างเงี้ย มันเหมือนข้อสิฮักนะ
เออ
แล้วเราก็คิดว่าถ้าเราเอาไปปักแจกันเนี่ย มันเหมือนในฝันน่ะ เราต้องเอาไปใส่แจกัน เราก็คิดภาพว่าถ้าเราเอาไปใส่แจกัน ดอกนี้มันก็จะโค้งลง มันก็จะคอหักอย่างเงี้ย
ก้านมันอ่อน
เออ ก้านมันอ่อนแห้งอะนะ เราก็เลยไปเก็บเอา
อา
คล้ายๆหลอดกาแฟ คล้ายๆปี
อืม
ก็คือไม่ใช่พลาสติกนะ เหมือนเราไปหักเอาสิ่งที่มันเหมือนเราเกี่ยวข้าวอ่ะเราเอาปีอะนะ
อืม เออ เอ อๆๆ
เราหักมาแล้วเราก็เอา
เขาต้นเขา
เอา เอาก้านอันที่
ต้นเขา
มันอ่อนเออ
ในน้อยยาวๆอ่ะเสียบลงไปในหลอด
อืม
เพื่อให้คอมันตั้งสูงให้มันแข็งแรง
<chuckles> เออ
เหมือนกับว่าดอกอันนี้มันบ่แข็งแรงเขาก็พยุงมันให้มันแข็งแรงอย่างนี้สินะ
อืม
พอได้เสร็จก็มองหาแจกัน จะเอาไปปักแจกัน มองหาใช้แจกันคือบ่มี
เออ
มองไปเห็นคล้ายๆแจกันหรือกระถางดอกไม้ แต่มันเป็นกระถางเก่าเก่าแตกๆ
อา
ปากบินปากหยังแล้วแบบว่าเก่าแล้ว
<chuckles>
ดำแบบค่ำคึอะนะ
อา
แล้วในกระถางนั้นก็มีดอกไม้ปลูกอยู่
อา
เหมือนไม่เชิงว่าแจกัน แต่เป็นดอกไม้ที่ปลูกอยู่ เราก็เลยคิดว่าถ้าเราจะเอาดอกไม้อันเนี้ยอันใหม่เนี่ยที่สวยมากๆเนี่ยไปใส่กระถางเก่ามันไม่เหมาะ มันไม่เหมาะสมอ่ะ แล้วเราก็ตื่นขึ้นมา แล้วก็เหมือนกัน แล้วก็คิดพระเจ้าอันนี้ฝันจากพระองค์หรือเปล่า พระองค์จะให้ลูกหมายความว่ายังไง
อืม
อันนี้ตีความนะพี่น้องอาจจะผิดหรือถูกก็ไม่รู้ให้พี่น้องช่วยพิจารณา
อืม
นางก็มานั่งคิดว่า เอ๊ะ หรือพระองค์กำลังบอกว่า ดอกไม้ที่เราเก็บในมือน่ะ สวยๆเนี่ย
อืม
มันคือผู้เชื่อใหม่หรือเปล่า ผู้เชื่อที่เราไปประกาศเยอะแยะ
อืม
แล้ว ไอ้ ไอ้ไอ้แจกันก็คือโบสถ์เรามองหาโบสถ์อ่ะ
เออ
เราจะเอาไปไว้ที่โบสถ์อ่ะ
อืม
ส่วนไอ้ไอ้แจกันเก่าที่เรามองดู ซึ่งมันเก่าเก่ามันแตกมันร้าวแล้ว แล้วก็มีดอกไม้อื่นน่ะเสียบอยู่ มันคือโบสถ์เก่าหรือเปล่าโบสถ์ของเราทุกวันเนี้ย
โบด
เออ
คู่มือนี่ละมันแตกมันเหลานั่นล่ะ
เออโบสถ์ทุกโบสถ์ทุกวันนี้มันแก่
เออมันก็
มัน
<chuckles> เก่า
แตกมันแตกมันร้าว
แตกมัน มันร้าวมัน
เออ
แม่นมัน
ไอ้มด
มันบ่งาม
เก่า
ปวก
อะ มันบ่ดู
จักปวกขึ้น
มันเออ
บ่ดีน่ะเออ
จักหมดขึ้น
จะบวกหยังนี่แหละนางก็เลยคิดว่า
แม่น
เอ๊ะหรือพระเจ้าให้เราน่ะมองหาโบสถ์ใหม่ที่จะเอา เอาดอกไม้ที่อยู่ในมืออ่ะ
เออมาบ่อนใดเอาไว้
อา
คนผู้เชื่อเยอะๆที่เราเก็บเกี่ยวมาเนี่ยเขาไ
อืม
อืม
ม่มีโบสถ์ไปอ่ะ เราควรจะสร้างโบสถ์ใหม่หรือเปล่า
แม่นแม่น
อันนี้คิดนะพี่น้อง
เออ
อืม
ตีความ พี่น้องเห็นว่าไง
มันก็สิแบบนั้นบ่จัก
น่าจะเป็นแบบนั้นเนาะ
อืม
น่าสิเป็นแบบนั้นมั้ง
เออ ก็คือพระเจ้าให้เรามองหาก็คือ
เพราะว่าอันเก่ามันผุมันพังแม่นบ่ล่ะมันผุมันพังเบิดล่ะ
สร้างโบสถ์ใหม่รองรับอะไรเงี้ย เนาะ คิดว่าอย่างนั้นนะ
อืมมันผุแล้วเด้อันเก่าหั่น
เอออ่ะพี่น้องเราจะอธิษฐานด้วยกันไหมเราจะจับมือกันอธิษฐานอ่ะน้องเอกปิดไว้ก่อนเนาะ
ปวกขึ้นเต็มแล้วเนาะ ปวกขึ้น